สวัสดีครับ วันนี้เรือน้อยจะพามาไหว้พระขอพรวัดย่านาคหรือวัดมหาบุศย์ หรือเรียกติดปากว่าวัดแม่นาคพระโขนง ส่วนใหญ่จะมาขอพรเรื่องความรักและโชคลาภ วัดนี้ตั้งอยู่ที่สุขุมวิท 77 ซอยอ่อนนุช 7 ตามเรือน้อยมาได้เลยครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่บริการดอกไม้ธูปเทียน และเครื่องบนบานศาลกล่าว บนศาลย่านาคมีของใช้ ชุดไทย ของเล่นเด็ก บ้านเรือนไทยจำลอง การขอพรของย่านาคส่วนใหญ่จะขอพรในเรื่องความรัก โชคลาภ ขอลูก และเรื่องเกณฑ์ทหาร เมื่อขอพรเสร็จแล้วก็มาให้อาหารนกอาหารปลากันต่อได้เลยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเรือน้อยจะไปเที่ยวที่ไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ขอบคุณมากครับ